ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded ครับผม พบบทวิเคราะห์บอลทัศนาเซียน สาม คู่เน้นๆ ล้มโต๊ะให้คว่ำจากเซียนต่างประเทศรับประกันความแม่น แล้วเราจะบวกไปด้วยกันครับผม ก่อนจะไปรับฟังบทวิเคราะห์เน้นๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดที่อัปเดตกันทุกวันได้ก่อนใคร
สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกครับผมเป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับผมระหว่างกรานาดาอันดับที่ สิบหก ของตารางนะครับผมเจอกับอาราเบสอันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ สนามเตะนูเอโบลอส กาเมเนสนะครับ เวลาเตะตีสามตรงนะครับผมราคาบอล เสมอนะครับ เรามาชมฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะผมเริ่มต้นด้วยที่ทีมกรานาดานะผมเนาะ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ส่วนอาราเบสนะผมชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของกรานาดาผมเนาะกรานาดาเนี่ยเพิ่งถล่มคู่แข่งในศึกบอลถ้วยมานะผมส่วนฟอร์มในลีกนั้นยังอยู่ในช่วงดิ้นรนหนีตายตามเดิม แถมซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือเกมนี้โรเบิร์ตโมเรโนเทรนเนอร์จะหมดสิทธิ์ใช้งานเกมาน ซานเซสกองหลังและมอนโตโลมิดฟิลด์สองแข้งในวัย สามสิบ ปีที่ต่างสะสมใบเหลืองครบโควต้าชวดลงสนามแน่นอนแล้ว ส่งผลให้ในการแก้ไขเฉพาะหน้าวันนี้ก็คือส่งหลุยอับรามกับมอนชูที่เพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาพร้อมลงสนามในวันนี้ครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ชุดเดิมที่พร้อมลงสนามฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้ที่หลุยส์ซอเรสและมอร์เก้โมลิน่ารอเป็นทีเด็ดประจำทีมครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของอาราเบสนะครับผมเนาะลูกทีมของคาบี้กาเยค่านะครับผมเพิ่งกลุยทางผ่านเข้ารอบในศึกโกป้าเดลเลมาหมาดๆแถมผลงานในลีกใกล้คล้ายเจ้าบ้านอีกซะด้วย การทำแต้มเพื่อหนีห่างจากโซนตกชั้นนั้น ด้านความพร้อมมีปัญหาให้กวนใจไม่แพ้กันเนื่องจากจะไม่ได้ใช้งานโรเบน ดัวเต้แบ็กซ้ายตัวเก่งที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าส่งผลให้เกมนี้สำรองอย่างคาบี้โลเปสในวัย สิบเก้า ปีลงทำหน้าที่แทนครับ ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับพร้อมวางเอ็ดการ์เมนเดสกับหลุยลิโอคารับหน้าที่เป็นปีกกลางริมเส้นเพื่อส่งไม้ให้กับโคเซลูหัวหอกตัวเก่งที่ทุ่มไปแล้ว เจ็ด ประตูรอใส่สกอร์ตามเดิมเช่นเดียวกันครับ เราดูทัศนะของบอลเทดของคู่นี้นะครับผมเนาะคู่นี้เนี่ยเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่กำลังขับเคี่ยวทำแต้มหนีตายจากโซนสีแดงให้มากที่สุด ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้สูสีแบบสุดๆเลยล่ะครับ โดยผมเนี่ยขอเริ่มที่อาราเบสฝั่งผู้มาเยือนก่อนจะไปว่าผลงานโดยรวมแล้วก็ไม่ได้ย่ำแย่แบบเละเทะแถมดันมีทีเด็ดอยู่ด้วยการที่เล่นนอกบ้านอีกซะด้วย เนื่องจากดื้อสถิติไม่แพ้ใครมาแล้ว สี่ นัดซ้อนรวมทุกรายการ ผมจึงมั่นใจว่าเกมนี้มีลุ้นแบ่งแต้มหรือหวังชนะได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านในวันนี้ก็คือกรานาดาทีมที่กำลังดิ้นหนีตายเหมือนกันแถมล่าสุดมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นให้กวนใจถึงสองรายด้วยกันครับทำให้ทีมหยวบลงไปพอสมควรเลยล่ะครับและเกมนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างที่คิดไว้แน่นอนครับฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เสมอกันแบบนี้ขอเลือกจิ้มฝั่งผู้มาเยือนที่ผลงานและขุมกำลังขมกว่าชัดเจนล่ะครับตรงนี้มีเข้าวินมากกว่าจริงๆฟันทิ้งวางอาราเบสเด็กไอด้วนฟันธงอาราเบสชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจเจ็ดทับสิบครับเรามาวิเคราะห์บอลคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับผมระหว่างฟูแล่มอันดับที่หนึ่งของตารางเจอกับบอร์นมัธอันดับที่สองของตารางนะครับผมเนาะสนามเตะคาเว่นคอตเทจนะครับผมเวลาเตะตีสองสี่สิบห้าครับผมราคาบอลฟูแล่มต่อ ศูนย์จุดห้า ลบสิบครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะผมเริ่มต้นด้วยที่ฟูแล่มนะผมนะชนะสามเสมอสองแพ้ศูนย์นะผมส่วนบอร์นมัธนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะผมเริ่มต้นด้วยที่ฟูแล่มนะผมเนาะฟูแล่มเนี่ยกุนซือชื่อมาโกซิลวาเพิ่งจะบุกเจ้าเรสตันหนึ่งต่อหนึ่งทำให้สองเกมท้ายในลีกจบแบบเสมอรวดสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนคาดว่าซิลวาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอเล็กซานดรามิโตวิชยืนเป้าล่าสกอร์และใช้เฮนรี่วินสันฟาบิโอคาวันโยกับนีเคนเคบาโนเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสุดครับส่วนสภาพทีมความพร้อมของบอร์นมัธนะผมเนาะกุนซือชื่อสกอตปาร์เกอร์เพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดโคเวนที่สองต่อสองทำให้สามเกมท้ายในลีกยังไม่ชนะใครเลยสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนลงสนามนั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานเจฟเฟอร์สันเรอมากับคริสเมแฟมสองแข้งเก่งที่ติดโทษแบนอยู่ทั้งคู่คาดว่าปาร์เกอร์เตรียมจะทับในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีไรอันคริสตี้โดมินิกโซลาเก้กับใจดอนแอตโทนี่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยร่าตะข่ายและใช้ลูอิสคุกปักหลักคุมกลางตามระเบียบครับทัศนะของบอลเน็ตของคู่นี้ผมเนาะเจ้าถิ่นฟูเรมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งในรังอยู่พอสมควรนะครับด้วยการคว้าชัยห้าจากหกเกมเย่าท้ายลีกแบบไม่แพ้ใครเลยนะผมเนาะและซัดไม่เลี้ยงรวมๆแล้วสิบหกประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่ากดสองกดสามเป็นว่าเล่นยิ่งเป็นแมตช์ที่มีความสำคัญถึงตำแหน่งจ่าฝูงแบบนี้แน่นอนว่าเจ้าสัวน้อยน่าจะจัดเน้นๆแหละครับผมเนาะประกอบกับทีมเยือนบอร์นมัธประสบปัญหาตัวเก่งติดโทษแบนสองรายซ้อนแถมฟอร์มการเล่นระยะหลังไม่สู้ดีนักหลังคว้าชัยเพียงคาเดียวตลอดห้าเกมลีกที่ผ่านมาและโดนทะลวงแนวรับนับไม่ถ้วนกว่าแปดตุงมองแล้วโอกาสบุกคว้าชัยกลับออกมามีสูงไม่น้อยแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดไปฟูแล่มแจ่มจรัสต่อฟูแล่ม ศูนย์จุดสองห้า ฟันธงฟูแล่มชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจแปดทับสิบครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ผมเนาะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสนะผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะฮะระหว่างทีมเบนฟิก้านะผมเจอกับสเปอร์ติ้งลิสบอนนะผมเนาะเวลาเตะตีสี่สิบห้าผมราคาบอลเบนฟิก้าต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะผมเริ่มต้นด้วยที่เบนฟิก้านะผมเนาะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะผมส่วนสเปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ศูนย์นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมเนาะเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะผมเนาะเบนฟิก้าเนี่ยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึง สาม นัด ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้พวกเขาจะไม่มีโรดิโก้ ปินโย ลูคัส เวลิซิโม ดิโอโก้ กอนซันเวส กับเนมันยา ดารอนยิส ที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ส่วนขุมกำลังรายอื่นๆที่เหลือฟิตพร้อมลงบู๊ทุกรายการ เกมนี้คาดว่าซอเก้ เซซุสกุนซือใหญ่จะวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยที่ สามประสานแดนหน้าจะเป็นลาฟา เอเวตอน และดาวิน นูสเยส ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ ส่วนของฝั่งทีมเยือนเนี่ย สเปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยกุนซือชื่อโรบิน อโมริม ผลงานยอดเยี่ยมอย่างมากเก็บชัยมาได้ถึง เจ็ด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะไร้เงาเซบาสเตียน โคอาเตส ที่ติดโควิด สิบเก้า ต้องกักตัวหมดสิทธิ์ลงสนาม ขณะที่ตัวเจ็บนั้นมีชวา คาบรัก รูเบน วินาเก และเจ้าปัญญินยาลงช่วยทีมไม่ได้เช่นกันครับ แมตช์นี้คาดว่าจะวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยแนวรุกจะวางเปาลินโย ปาโบซาลาเบีย และโปเต้ลงบูในเกมนี้ครับ ทัศนะของ Ball3ded ของคู่นี้นะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจะเป็นการเจอกันของทีมหัวตารางที่มีฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ ส่วนเจ้าบ้านนั้นเบนฟิก้าฟอร์มแรงจริงๆครับ โดยเฉพาะ สอง เกมหลังสุดพวกเขายิงรวมไปถึง สิบสาม ไปเลยทีเดียว บ่งบอกชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยกำลัง top form มากๆครับผมเนาะขณะที่ทีมเยือนเนี่ยสเปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยผลงานก็ดีเยี่ยมเช่นกันครับผม เก็บชัยชนะมาได้เจ็ดนัดติดแล้วนะครับผมเรทราคาบอลเปิดออกมาเนี่ยให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกลบห้าแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ แม้ว่าทั้งคู่จะฟอร์มดีเหมือนกัน แต่ทางเบนฟิก้าเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากๆ เกมรุกก็เฉียบคมและทำลายสถิติการเจอกันสามนัดครั้งล่าสุดในบ้านของเบนฟิก้านั้น ก็เป็นเจ้าบ้านที่ชนะรวดทั้ง สาม นัดครับทรงบอลข่มกันอย่างชัดเจน เกมนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีสุดครับ ฟันธงเบนฟิก้าชนะแน่ เบนฟิก้าชนะ สองต่อหนึ่ง ครับ อัตราความมั่นใจ แปดทับสิบ ครับ
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วเราจะบวกด้วยกันฮะ